สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันสุภดาวิจักรชีวงศ์ค่ะ คุณผู้ชมคะกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ โดยสำนักบริการสวัสดิการสังคม ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดำเนินงานด้านสวัสดิการให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ โดยจัดบริการในรูปแบบของศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งก็มีอยู่ทั้ง 12 แห่งทั่วประเทศค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคค่ะ เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีสภาวะจิตใจร่าเริงสดใส ไม่เป็นภาระของสังคม ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค จึงได้จัดทำโครงการสร้างสุขชะลอวัยขึ้นมาค่ะ
การที่เราสร้างโอกาสให้ท่านได้เลือกสิ่งที่ท่านพึงพอใจจะกระทำหรือร่วมกิจกรรม มันก็เป็นสิ่งที่ท่านได้รู้สึกว่าเรายังมีคุณค่ามีศักดิ์ศรี ไม่ใช่ต้องปฏิบัติตามสิ่งที่คนอื่นเขาจัดวางไว้ให้ แต่ว่าเลือกสิ่งที่เราต้องการและก็เป็นประโยชน์กับตัวเองได้โดยเสรีโดยอิสระ
โครงการสร้างสุขชะลอวัย จัดขึ้นสำหรับผู้สูงอายุกลุ่ม A คือผู้สูงอายุที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ดี ให้ทำกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาวะที่ดี มีกิจกรรมรวม 10 โปรแกรมด้วยกันค่ะ เพื่อให้ผู้สูงอายุเลือกทำกิจกรรมตามความถนัดและตามความพอใจ ช่วยให้ได้ฟื้นฟูความจำและมีร่างกายแข็งแรง ชะลอความเสื่อมสภาพของวัยชรา
กิจกรรมต่างๆที่บ้านบางแกจัดให้นี่ก็ เพื่อที่จะทำให้ผู้สูงอายุ มีความสุข
ทำให้เราได้ฝึกลับสมอง
พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ